ครับโอเคก็แน่นอนครับจะขาดได้อย่างไรครับสำหรับสิทธิชัยครับกลองสิครับแบบนี้ ไม่ใช่กีฬาสีนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะงงครับว่าเอ๊ะวันนี้เรามาแข่งบอลหรือมาแข่งกีฬาสีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ใกล้กีฬาสีแล้วด้วยนะครับกีฬาสีก็ช่วงปลายปีนะครับอ่าเริ่มครับไปชมกันต่อครับนี่เป็น ยู สิบ นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นคู่ที่ห้าของรายการนะครับ ไปแล้วจริงเอาแล้วโก กลองมาสิครับแบบนี้เบอร์เจ็ดครับเจไดครับจากสิทธิชัยอะคาเดมี่ครับ หนึ่งศูนย์ กลองมาสิครับรออะไรครับแบบนี้ เอาละครับ ชมกันต่อนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับรายชื่อของกอริซีทีม เอ นะครับเอาละครับลุยกันต่อครับโอ้โหเรียกว่าไปอย่างไวเลยนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ไปต่อครับ ลุยต่อครับลุยต่อครับนี่ครับจับบอลได้เอางัดกันไปครับและลองยิงติดเซฟครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับเผลอแวบเดียวนะฮะอุ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นครับไหวหรือเปล่าครับ ไหวไหม ดูแล้วดูแล้วต้องพักใจก่อนไหมครับแบบนี้ อืมคงต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาละครับ เปลี่ยนตัวครับ เอาละครับว่ากันต่อครับจากจังหวะเตะมุมนะครับนี่ครับไปครับ เอาละครับเริ่มมีเสียงเชียร์แล้วครับสำหรับสิทธิชัยยิงไปเลยเฉียดเสา ผ่านไปครับไม่ได้ลุ้นอะไรครับช็อตนี้ หวดขึ้นมาครับ จับบอลได้ ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออกครับออก เอาทุ่มบอลโอ้โหทุ่มบอลมานี่ครับไปต่อครับ รุ่นเล็กครับอยู่สิบนะ เอาละครับไปแล้วยิงติดนะครับแล้วก็นี่รับบอลไว้ได้ เตะขึ้นมาครับ เอาละครับว่ากันต่อครับนี่ครับต่อบอลกันไปครับ ส่งบอลมาครับไปแล้วครับ นี่ครับ อ้าวไปทำฟาวล์ครับ เอาละครับฟรีคิกกึ่งเตะมุมครับ เปิดไปผ่านไปหมดครับโอ้โห แรงไปหน่อยครับลึกไปหน่อยครับช็อตนี้ เอาละครับว่ากันต่อครับ เอาหวดเข้าไปครับช็อตนี้ ฟาวครับฟาวเข้าด้านหลัง เอาละครับไปต่อครับ เตะขึ้นมาครับเกี่ยวไว้ได้ครับเอาน้อง น้องไทม์ครับ น้องไทม์ ไปเข้าด้านหลังครับเป็นฟาวอีกครั้งหนึ่งของ Glory SC เตะขึ้นมาครับเกี่ยวไว้ได้ ว่ากันต่อครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเจ๊งเอาแล้วเรียบร้อย คนเดิมอ่าเป็น เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า ใครเอ่ย ยกมือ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 ช่วยส่งสัญญาณมาด้วยครับใครครับโอเคครับเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเพลตันนะครับจากสิทธิชัยครับสองประตูต่อศูนย์ เอาละครับไปต่อครับ Glory SC ทีม A ครับ จะทำอย่างไรส่งมาครับอันนี้เบอร์เจ็ดนะครับน้องทีเจครับ ทีเจได้ขวัญใจผู้ปกครองเลยครับเมื่อครั้งก่อนครับ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่ครับ เจไดครับ เอาเพลตันครับติดครับเอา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 ยังไงครับเจไม่เยงโอ้ล้มกันไปมาครับเอาลุยต่อครับลุยต่อเอาเยงโอ้โห เฉียดไป เอาละครับว่ากันต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับส่งมา เบอร์สี่สิบห้าน้องตังนะครับ ส่งมาเบอร์สิบสี่นี่ก็จะเป็นน้องกองทัพนะครับ เอาละครับว่ากันต่อครับเชื่อว่าผู้เล่นบางคนนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่มาออก BEWZONE กับ PKP นะครับวันนี้ครับเชื่อว่าน่าจะครั้งแรกเลยนะครับบางคนนะฮะบางคนที่ไม่เคยออกนะครับวันนี้ก็ได้โชว์ผลงานครับวันนี้ เอาละครับ ลุยกันต่อครับ นี่ครับตอนนี้ก็ ว่ากันต่อครับ นี่ครับเตะขึ้นมาโมงเข้าไปครับมาที่น้องเพลตันนะครับ ลุยต่อครับนี่ครับไปต่อครับอ่า ส่งมาให้เจไดครับเจไดเอาเจงไม่เยกเจไดเยกโอ้โห เรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ครับอีกหนึ่งประตูครับน้องเจไดหมายเลขเจ็ดครับ สามศูนย์ นี่ครับโอ้โหเอาเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวอ่ามาแล้วครับ โอ้เรียกว่า ได้โชว์เลยนะครับสำหรับสิทธิชัยนะครับสิทธิชัยนี่ก็มาจากล่องซ้อนนะครับเคยไปเยือนมาแล้วนะครับสำหรับอ่าสิทธิชัยอะคาเดมี่นะครับตอนนั้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ไปต่อครับน้องทามเอาแย่งได้กองทัพเอาน้องทามน้องทามยิงเบาไปหน่อยครับรับบอลไว้ได้ เอาละครับหวดขึ้นมาครับลุยต่อครับนี่ครับ ไปแล้วครับยิงเอารับบอลอ้าวโอ้โห เกือบไปครับ เอาละครับ ลุยต่อเตะขึ้นมาโมงเข้าไป นี่ครับเอาผ่านไปโอ้หวดไปทีนึงครับนี่ครับเกี่ยวบอลมา ไปต่อครับทางฝั่งของสิทธิชัยครับ นี่ครับ เอายังไงดีครับนี่ครับเบอร์เก้าสิบเอ็ดนี่ก็ น้องเจซิงนะครับ เคลียร์ทิ้งไปอ่าเคลียร์ทิ้งไปครับ นี่ครับก็เรียกว่าให้โอกาสน้องๆแหละครับวันนี้ครับ เดี๋ยวกอรี่ซีนี่ก็ผู้เล่นบางคนก็อาจจะไม่ไม่เคยอ่าอาจจะไม่เคยมาออกผลงานใน BEWZONE นะวันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับ ที่เรียกว่าได้โอกาสแล้วครับที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ครับ ไปครับตอนนี้ลองยิงติดครับอ้าวเพลตันครับ อุ้ยรู้สึกเบอร์ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับเพลตันกับอีกคนนึงนะครับ เอาละครับยังไงดีครับตอนนี้ เอาเอาเอากองทัพกองทัพเอาเย่ไม่เย่เย่ไม่เย่เย่ไม่เย่โอ้โห เซฟไปได้โอ้โห โอ้ ได้เฉียดครับได้เฉียดครับกอรี่นี่ครับเกี่ยวบอลไปเอาหวดเข้าไปครับช็อตนี้ลุยต่อครับทางฝั่งของกองทัพครับเปิดไปโดน โดนสกัดไปครับ นี่ครับ ไปแล้วอ้าวไปแล้วครับส่งมานี่ครับต่อบอลกันไป ลุยต่อครับ นี่ครับไปต่อเอาเสียบไม่โดน ลองยิงโอ้โห โอ้โห สวยงามครับถ้าเป็นบิวโซนี่ไปออกทีเด็ดได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เป็นเบอร์สามนะครับ โอ้โหตอนนี้ สี่ศูนย์ แล้วนะครับ โอ้ไม่ไม่ได้เขียนมานะครับเบอร์สามนะครับโอ้น่าเสียดายก็เลยไม่รู้ว่าใครนะสี่ศูนย์นะครับ เอาละครับไปต่อครับ ออกครับได้ทุ่มบอล ทุ่มบอลมา ทุ่มผิด นี่ครับ เป็นรุ่น ยู สิบ นะครับรุ่นเด็กๆแบบนี้ครับโอ้โหเรียกว่า รุ่นเด็กแต่สู้กันสนุกครับ ไปต่อครับนี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับน่าจะเพตันนะครับคนนี้เพตันแน่นอนครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่งให้กับเบอร์สามของสิทธิชัยครับยังไม่รู้ว่าใครนะครับเบอร์สามนะฮะโอ้โหออกนะครับ เอาละครับว่ากันต่อนะครับ ผู้รักษาประตูนี่เป็นน้องนิวตันเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวในช่วงก่อนจะเข้าสู่ครึ่งหลังนี่เดี๋ยวเราจะมาบอกรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับของกอรี่ซีทีเอนะครับให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันนะครับ เอาละครับไปต่อครับนี่ครับสิทธิชัยยังคงบุกต่อนะครับ ยังคงบุกต่อครับ นี่ครับเตะไปก็ออกหลังครับ สนามหนึ่งหมดเวลา เป็นอันว่าสิทธิชัยอะคาเดมี่ออกนำกอรี่ซีทีเอสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เอาละครับกลับมาชมต่อในครึ่งหลังนะครับมาแนะนำรายชื่อผู้เล่นของกอรี่ซีทีม A นะครับที่ต้องบอกว่าตกหล่นไปนะครับเรามาดูว่ามีใครกันบ้างนะครับอ่าตอนนี้เริ่มแล้วนะครับสำหรับสนามหนึ่งนะครับสำหรับรายชื่อผู้เล่นของกอรี่ซีทีเอนะครับก็จะมีเบอร์ห้าสิบเอ็ดโอ้เหมือนกันเลยเบอร์ห้าสิบเอ็ดนี่น้องน้องเติ้ลกับน้องนิวตันนะครับเหมือนกันนะครับเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเก้าน้องกันสามสิบเอ็ดน้องแอมสิบเก้าไอเดียเบอร์ห้าน้องตูนสิบสามโกมินสิบสี่กองทัพ สิบห้า น้องตังเบอร์สิบภูมิใจ เก้าสิบเอ็ด เจซิงเบอร์เจ็ด ทีเจ และเบอร์หกน้องตังนะครับนี่คือผู้เล่นของ Glory SC ทีม A นะครับ ที่เป็นคู่ที่ห้าของรายการนะโอ้ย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 อ้าวฟาวไปก่อนครับอ้าวไม่ได้ครับฟาวไปซะก่อนนะครับ ยัง สี่ศูนย์ เท่าเดิมนะครับ นี่ครับ เอาละครับตอนนี้ครับ กรรมการก็ไปเตือนนะครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ นี่ครับเตะขึ้นไปครับเอาละครับไปต่อครับ ทางฝั่งนี่ครับเปรตันครับเปรตันส่งมาลุยต่อครับเบอร์สามของสิทธิชัย ลุยแล้วครับ เอาละครับทำอย่างไรครับ นี่ครับ หวดเข้าไปครับ เพรตันครับ เพตัน คู่ต่อไปก็ warm up รอได้เลยนะครับทั้งสองสนามนะครับสี่ทีมนะครับคู่ต่อไปก็ warm up รอได้เลยในเวลานี้นะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ออกนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ที่สนามหนึ่งอบจแพร่นะครับก็เรียกว่า เอาเอายังไงครับโอ้โหนี่ครับ ทุ่มบอลนะครับทุ่มบอลมา ลุยต่อครับเพรตัน ส่งมา เบอร์สิบเก้านะครับ ก็คือน้องมนัส ทุ่มบอลครับกอรี่ทีม A นี่เป็น ยู สิบ นะครับ ส่วนคู่ต่อไปก็ยังคงเป็น ยู สิบ อีกหนึ่งคู่นะครับ รอผูกรองเท้าแป๊บหนึ่งนะครับอ่าพร้อมครับ ไปต่อครับ ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ นี่ครับส่งไปเอาเตะเข้าไปครับ เพตันครับส่งบอลมาเบอร์สามของสิทธิชัยนะครับ ไปครับไปแล้วไปแล้วจริงติดครับ หวดเข้าไปเอายังไงจริงไม่ยิงเอาเคลียร์ไปได้ครับ ไปต่อครับสิทธิชัย ออกหลังครับเตะมุม เตะมุมครับของสิทธิชัยเปิดไป หวดเข้าไปอ้าวชาร์จไม่ติดครับมนัส ลุยต่อครับ พยายามจะไปแย่งบอลครับมนัส ปั๊มบอลกัน ไปต่อครับติดนะครับ เบอร์สิบนี่ก็น้องจอมนะครับนี่ครับสิทธิชัยนะครับ ยิงเข้าไปโอ้โห เรียบร้อย เป็นเบอร์สามของสิทธิชัยโอคงต้องไปเพิ่มเติมแล้วนะครับสิทธิชัยนะครับเพราะไม่มีเพราะไม่ได้เขียนมานะครับเบอร์สามนะครับ ห้าศูนย์นะครับ เอาละครับไปต่อนะครับ นี่เป็นรุ่น ยู สิบ นะครับ ยู สิบ วันนี้ก็แข่งรอบแรกวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ทีมไหนได้ผ่านเข้าสู่รอบรองนี่รอบรองก็จะไปแข่งวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับรุ่น ยู สิบ นะครับ ไปต่อครับต่อบอลมาลุยขึ้นไปครับเอาวืดไปวืดมาครับรับบอลไปได้ เตะขึ้นมาครับ ลุยต่อครับ อ้าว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 ยังไงกอเล่เจ๊ไปเองรับบอลไว้ได้ครับ เอาหวดยาวขึ้นมาครับ นี่ครับ ทำอย่างไรกอลี่ครับ เบอร์เจ็ดน้องทีเจ จับบอลได้ครับเพลตัน เอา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 จะไปแย่งบอลครับจะโฉกบอลเลยนะครับกอลี่ นี่ครับไปแล้วครับมาที่ เอาเลยมานัดไปครับ จับบอลได้ เอาแล้วครับทำยังไงเอาเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปจังหวะนี้มาที่เอา กอลี่ครับกอลี่บุกบ้างครับ นี่ครับ เตะติดครับ เอามนัสมนัสครับมนัสมนัสไปต่อมนัสลุยเองมนัสลุยเองยังไงเคลียร์โอ้โหเคลียร์ไปได้ นี่ครับ ทางฝั่งของสิทธิชัยครับ พยายามจะไปแย่งบอลครับ ติดนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ แย่งกันไปมาครับตอนนี้ เอาแล้วครับทำอย่างไรครับ ลุยต่อครับลุยต่อไปแล้วไปแล้วโอ้โห ออกหลัง เตะมุมนะครับ เอาบอลครับ บอลมาครับบอลมาโอเค เป็นเตะมุมนะครับของ สิทธิชัยนะครับ นี่ครับยังคงบุกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ลองยิงติดเซฟครับรับบอลไว้ได้ เอาเอาทำอย่างไรเอาเตะขึ้นไปครับ เอาเอาเอายังไงครับเพตันโอ้โหแต่ว่าเหมือนไปผลักด้านหลังนะครับเป็นฟาวของสิทธิชัยครับ โอ้ในขณะที่อากาศนี่ก็ต้องบอกเลยครับตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ เอาเตะขึ้นมาครับเกี่ยวไว้ได้ ยังไงดีครับไปต่อครับนี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อ๋อ นี่เป็นรุ่น ยู สิบ นะครับ ยู สิบ ของ อ่านี่ครับการแข่งขันในวันนี้นะครับ GLORY SC X PKP SPORT CUP สองพันยี่สิบห้า โครงการชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดแพร่นะครับนี่เป็นรุ่น ยู สิบ นะครับปีนี้สี่รุ่นเลยนะครับ ยู แปด ยู สิบ ยู สิบสอง ยู สิบสี่ นะครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันในรุ่น ยู สิบ กับ ยู สิบสอง นะครับส่วนวันพรุ่งนี้ก็ จะถึงเวลารุ่นน้องกับรุ่นพี่แล้วนะครับรุ่นพี่ก็มัธยมเลยนะครับ ยู สิบสี่ นะครับและก็รุ่นเล็กสุดครับ ยู แปด นะครับ ติดตามได้ตลอดทั้งสองวันเลยนะครับสิบหกและสิบเจ็ดสิงหาคมนี้ครับที่สนามฟุตบอลหนึ่งอบจแพร่นะครับ ก็มาชมมาเชียร์ที่สนามได้หรือจะเปิดดูถ่ายทอดสดผ่านทาง PKP Sport แล้วก็ BEWZONE Channel ได้เลยนะครับ เอาละครับ ว่ากันต่อครับ นี่ครับส่งเอาแป๊บหนึ่งครับ ไปต่อครับ คู่ต่อไปทั้งสี่ทีมเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับสนามหนึ่งเป็น Glory ซี ที บี กับโปแลนด์อะคาเดมี่นะครับในรุ่น ยู สิบ นะครับและก็ในสนามที่สองครับเบียร์โกไซวอริเออร์กับอนุบาลจรุนรองรัตนาคารครับขอให้ทั้งสี่ทีมเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ ไปเตะมุมครับ เอาละครับ ว่ากันต่อครับเตะมุมครับของ สิทธิชัย ติดนะครับ เอาละครับทำอย่างไรจะเคลียร์ได้หรือเปล่า เอา แย่งกันไปมาครับตอนนี้ เอาละครับทำอย่างไรโอ้โหแย่งกันไปเอาล้มกันไปมาครับตอนนี้ ติดครับ เอา ไปต่อครับ เอา ลุยต่อไปได้หรือเปล่าไปได้หรือเปล่าติดกันไปมาครับตอนนี้ หวดเข้าไปเอา เอาละครับเอาแย่งได้ไปแล้วเอาไปแล้วครับกอเล่เย่ไปแย่ง ปาดบอลอ้าวได้เซฟแล้วได้เซฟแล้วครับน่าจะเป็น โกสำรองนะครับอ่าเตะมุมครับของกอรี่ครับ เตะขึ้นมาเอายังไงครับ นี่ครับไปแล้วครับโอ้โหสิทธิชัยครับยังคุม ไปต่อครับสิทธิชัยครับ มนัสครับ มนัสไปต่อ มนัสเปิดไปและก็โอ้โห เซฟไว้ได้ครับ เตะขึ้นมาครับนี่ครับกองทัพครับ ส่งมาวิ่งน้อยวิ่งน้อยไปไม่ถึงครับโอ้โหเครตันถึงก่อน ยังไม่ออกนะครับกองทัพ ไปต่อเย่ไปเย่งเย่งเอาแล้วโก ได้โชว์แล้วครับเบอร์สิบสี่กองทัพครับจาก กอรีซีทีเบ หนึ่งประตูต่อห้าครับเอาละครับหนึ่งประตูที่รอคอยมาแล้วครับกอรีซีทีเบ เอาไปต่อครับ นี่ครับ โอ้โหหนึ่งประตูที่รอคอยจริงๆสนามหนึ่งหมดเวลา เป็นอันว่ากอรีซีทีเบก็แพ้กับสิทธิชัยคาเดมี่ไปหนึ่งประตูต่อห้าครับ